สวัสดีครับวันนี้พลอยหมกคนรอนะครับเกษตรกรที่รอและที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นยาไอ อาราฟันนะครับที่เขา โฆษณากันนะครับที่ว่ามัน ลำใหญ่แล้วก็ใบใหญ่ซ้ำใบข้าวโพดนะครับเดี๋ยวสิเบิ้งนะครับ อันนี้ลำต้นเขาสิ ผมท่านได้ให้งัวกินนะครับแต่ว่าผมเพิ่งได้พันธุ์มานะครับที่ผมทดสอบแต่ว่าพันธุ์ที่ผมว่าไอ ตัวไอที่ผมขายตะเถียกรนะครับที่มันอันนั้นมันเป็น มันสีลำใบใหญ่ปะนี่ครับตัวนี้สีลำเป๋ๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ แล้วคนก็บอกว่ามันซื้อว่าพันธุ์ไอ้ กัวเตมาลานะครับที่ผมได้พันธุ์มามันก็เป็นผมเบิ่งแล้วมันต้นเดียวมันซุ้มด้วยกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเสียเบิ้งนะครับว่าลำต้นเขาเป็นแบบใดนะครับเนาะ เบิ้งลักษณะของใบครับใบเขาจะคล้ายๆข้าวโพดนะครับ ลำต้นเขาจะคือหัวสีไข่นะครับแล้วก็ใบลำต้น มันสี ผมไม่ได้เว้าโดนนะครับผมไม่ได้อัดคลิปมาเป็นปีแล้วครับเนาะเพราะว่ายากลูกเนาะ แต่ขอประทานอภัยนะครับผู้กดติดตามนะครับนี่ครับผมที่เบิ้งใบของเขานะครับใบของเขาสีลำเขาคือข้าวโพดนะครับแล้วก็ลำต้นเขาที่คอที่คล้ายๆกับไอ้ เนเปียหวานอิสราเอลนะครับที่สวนเขาเนเปียหวานอิสราเอลก็มีครับแต่ว่าตัวนี้ผมสีเบิ้งครับว่าลำต้นเขาเป็นแบบไหนนะครับเนาะอันนี้กอเขาที่คล้ายหัวสีไข่นะครับ กอเขาที่คล้ายหัวสีไข่ครับเห็นไหมครับผม กอเขาที่คล้ายหัวสีไข่เลยครับลำใหญ่นะครับงัวนี่มักคักนะครับนะผมว่าน่าจะมักความมันอ่อนนะครับเนาะผมก็ทันได้เห็นงัวกินนะครับว่าผมไปแต่ขายพันธุ์ก่อนครับเห็นไหมครับนี่คือลำต้นของเขานะครับลำต้นเขามันสิคล้ายๆว่าแตกกอนะครับแตกกอแล้วก็เป็นกีบเป็นกีบนะครับลำผมก็อยากเฝ้านะครับซ้ำแขนนะครับ ลำเขาที่ซ้ำแขนนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับแล้วคนบอกว่าคือลางคนคือมันน้อยแถมมันก็น้อยแต่บ่ใส่ดูแลฝุ่นบ่ดูแลปุ๋ยนะครับเนาะให้เบิ้งเลยครับผมเห็นไหมครับผมนี่คือลำกอของเขานะครับ นี่ครับผมปล่อยเขาแตกกอสมบูรณ์เลยครับเห็นไหมครับกอเบลเลอร์เทอร์นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่คือกอเบลเลอร์เทอร์เลยครับ กอเบลเลอร์เทอร์เลยครับเห็นไหมครับนี่คือลำต้นของเขาแล้วก็กอนะครับอันนี้ผม ปลูกบ่หลายนะครับเดี๋ยว เดือนมีนานะครับผมจะเปิดขายนะครับเห็นไหมครับผม เดี๋ยวสิเขาไปเบิ้งครับ ว่ามันสิจังไดนะครับเนาะ เห็นไหมครับนี่คือ ฟางเขาครับเห็นไหมครับผม นี่ครับนี่ครับลำต้นเขาแล้วก็ใบของเขาแบบนี้เลยครับผม ยังไงอลังการแบบนี้นะครับเห็นไหมครับใบครับ แล้วก็เบิ้งลำต้นครับผมเดี๋ยวนั่ง ใต้โคนเลยครับผมแบบนี้นะครับ เห็นคักๆกันเลยครับผมนี่คือลำต้นของเขาครับผม ถ้าดูแลได้ลำต้นเขาที่เป็นป้องแบบประมาณนี้ครับเห็นไหมครับผม ที่เขาขายนะครับก็คือเขาขาย ท่อนละ25 บาทนะครับนี่คือแต่ละขอนะครับที่สั้นๆแบบนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับผม แล้วก็เขาที่ให้เป็น2ท่อนนะครับไฟตัดซ้ำนี่นะครับ ซ้ำนี่เองครับผมที่ผมได้มาก็ตัดให้ซ้ำนี่แหละครับนี่ครับผม ซ้ำนี่นะครับ ประมาณจัก5 เซนนะครับมันจะได้อยู่2ท่อนนะครับมันจะได้อยู่สองขอนะครับนี่แบบนี้เลยครับผมนี่เห็นไหมครับผม ผมจะเปิดขายเดือนมีนานะครับผมจะเปิดขายเดือนมีนาถ้าใครสนใจก็จังทักมาแล้วกันอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับให้เบิ้งเลยครับผมว่าต้นพันธุ์เป็นแบบไหนนะครับนี่ครับผม เราก็จะเป๊แบบนี้ครับผม การดูแลได้กอนี้นะครับตัดกอเดียวก็เหลือแหล่นะครับสำหรับการให้งัวให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับให้งัว ครับเห็นไหมครับใบ สิบ่ได้มีปัญหาเรื่องสับนะครับสิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องสับเพราะว่า ต้นเขาสิอวบนะครับคันว่ากินย่านดังอยู่สวะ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 อยู่นะครับผมเห็นปะครับผม นี่คือกอเบลอเทอร์เลยครับผม กอเบลอเทอร์เลยครับโอ้ผมไม่เบิ้งนะครับโอ้ อลังการนะครับนี่คือเขาแตกกอมาครับผม นี่ครับผมแตกกอแบบนี้ครับผมแยกเป็นกอเป็นกอเป็นกอไปครับปูเบิ้งครับผมเบิ้ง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  โอเคครับผมพ่อยโมกคนหล่อไม่ละกันครับยังสอบถามมากันผมว่างผมติดต่อให้นะครับ เพราะช่วงนี้ผมอยากเลี้ยงลูกครับผม โอเคครับพ่อยโมกคนหล่อไม่ละกันครับผมสวัสดีครับ